สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้ว จะพามาทอดปลาจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้จะกินปลาทอด กินปลาทอด คล้ายๆกับปลานิลบ้านเรานั่นแหละจ้ะกินก็รสเดียวกัน ทอดก่อนไฟจะกระเด็น ทอดไปเลยคล้ายๆปลานี่คล้ายๆปลานิลเนี่ยแต่เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ลืมอ่านนะ พักขุงทิ้งไปแล้ว ทุกคนนี่ คล้ายๆปลานิลบ้านเราโรยเกลือหน่อยไม่ให้มันติดกระทะ ถ้าโรยเกลือแล้วเวลาทอดกระทะมันจะไม่ติดจ้ะ กลับข้างลืมใส่ข้างนี้นี่ โรยไปหน่อย วันนี้พาทอดปลา ทอดปลากินกับข้าวแล้วก็กินกับกระทบเปิ้ลสลัดทุกคน กินกับมันฝรั่ง ปอกมันฝรั่ง ทำกระทบเปิ้ลสลัดจ้ะ กินกับปลาเลย กินกับปลาทอด ข้างแล้ว มันก็จะไม่ติดกระทะเวลาเราโรยเกลือลงไปอ่ะทุกคน โรยเกลือลงไปมันก็จะไม่ติดกระทะ ติดไว้กันกระเด็น กระเด็นถูกตัวไหนมันเจ็บ เหลืองแล้วจ้ะพี่น้อง เหลืองแล้วไม่ติดกระทะเลย ทอดตรงท้องหน่อย นี่จะพี่น้องจ๋าก็จะเหลืองประมาณนี้ ใช้ได้แล้วจ้ะ ปิดไฟแล้ว เดี๋ยวรอตักเย็นตักลง ทำกระทบเฟิ่นก่อน นี่จ้ะพี่น้องกระทบเฟิ่นปอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะหั่นทำกระทบเฟิ่นสลัด กินกับปลาจ้ะ ก็จะหั่นอย่างนี้ เดี๋ยวขอหั่นสักสองหัวก่อนเนาะ ไม่ หัวหอมจ้ะ หัวหอมแดง ใส่หน่อย นี่จ้ะพี่น้องป้าเพนไม่ทำหมดนะทำแค่3หัว เก็บไว้ให้สามีกินด้วย อันนี้ป้าเพนทำกินเอง คนเดียว เครื่องก็จะมีเนี่ยทุกคนใส่เกลือใส่พริกไทย แล้วก็ผงซุปหน่อยนึง ผงสลัดนะ ใส่ให้มันหอมๆนิดเดียวแล้วก็มี น้ำมันช้อนหนึ่งแล้วก็ น้ำส้มสลัดช้อนหนึ่งก็พอแค่นี้น้ำส้มสลัดนะทุกคน ป้าเพนก็จะรวมไปเลยในนี้ นะทุกคนใส่หอมๆไปแล้ว อันนี้แค่3หัวเองทุกคน ใส่พริกไทยหน่อย Pfeffer Salz เกลือจ้ะ เกลือสักหน่อยนึง ครึ่งช้อนชา เพราะว่านี่แค่ 3 ช้อน เอ้ยแค่ 3 หัวใส่นี่หน่อย ใส่แค่ให้มันหอมๆทุกคน มันก็จะมีรสอร่อยใส่นี่ ผงสลัดผงซุปอ่ะทุกคน ฝรั่งใส่ สักช้อนหนึ่งเดี๋ยวเปรี้ยว ถ้าเราทำเยอะเราก็ใส่เยอะทุกคน นี่ป้าเพนทำแค่ 3 หัว กินกับ ปลาสักหน่อยน้ำมันจ้ะ แค่นี้แหละ Kartoffelsalat ไม่มีอะไรมาก ถ้าคนชอบมักกี้ก็ใส่มักกี้ไปอีกได้ แต่ป้าเพน ไม่ใส่อย่างนี้ แล้วก็หมักทิ้งไว้สัก 10 นาทีก็เอามากินได้แล้วทุกคน แล้วแต่นะคน ทำมากทำน้อย ก็เติมเพิ่มลงไปถ้าเราทำเยอะ เครื่องอ่ะ นี่ เพนกินคนเดียวยังเยอะไปเลยเนี่ยตั้ง 3 หัวเนี่ย มันคงจะกินแค่ครึ่งเดียวอ่ะทุกคน กินกับปลาทอดไว้เย็นๆอีกมื้อกลางวันก็กินสักครึ่งเย็นกิน ครึ่งนึง ก็สับให้มันเข้าๆกันหน่อยคนให้เข้าๆกัน ทิ้งไว้สักพักนึงให้รสชาติมันออก แล้วเพนก็จะกินแทนข้าวอ่ะทุกคน กินกับปลา ลองชิมสิ ชิมหน่อย เค็มบ้าง กำลังดี กินครึ่งตัว ก็ตักตรงนี้เลยจ้ะ กินสักครึ่งนึง แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย ทุกคนแค่นี้ก็อิ่มแล้วเหลือครึ่งนึง ให้กินตอนเย็นด้วย น่ากินไหม อาหารฝรั่ง กินปลา กับมันฝรั่งแทนกินมันฝรั่ง Kartoffelsalat Kartoffelsalat <laughs> แทนข้าวพูดผิดพูดถูก Kartoffelsalat แทนข้าวกับปลาจ้ะ น่ากินไหมทุกคนเชิญทุกคนมากินด้วยกันได้นะคะ นี่จ้ะ ปลาทอดกับมันฝรั่งปลาทอดนี่ก็คล้ายๆปลานิลแหละทุกคนตัวเหมือนกัน แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้าเชิญทุกคนมากินด้วยกันกับป้าเพนนะคะ โอเคเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมปลาทอดจ้า ไทยไทยปนฝรั่งจ้า <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าคลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า Thank you very much, my friend, everybody. See you next time. Bye bye. สวัสดีจ้า